True Digital Park ศูนย์กลาง tech และสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตอบโจทย์ Work Lifestyle ครบทุกมิติ ออฟฟิศตกแต่งครบติด BTS ปุณณวิถี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของต้นทุนชีวิตนะ ผมว่าก็เป็นประเด็นที่ มีคนที่พูดถึงประเด็นนี้กันเยอะเหมือนกันนะฮะช่วงนี้นะก็จริงๆมันก็มีคนพูดเยอะมาตลอดแหละ แต่ว่า ก็อาจจะมีกระแสเยอะช่วงนี้แล้ว ก็ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าจะนำมาคุยกันเยอะ เพราะประเทศไทยเนี่ยเรามี concept บางอย่างที่ผมว่าอาจจะต้องปรับ นะหมายถึงว่าภาพบางอย่างที่เราเคยเห็นนะฮะ เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนบอกว่า เวลาเราฟังเรื่องราวของใครสักคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆเนี่ยนะครับ เช่น แบบเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่โตอะไรแบบนี้นะฮะ ผมเคยคุยกับพี่ปิ๊กเข้าใจว่าในสนทนาหาธรรมมั้งนะหรือสักรายการหนึ่งจำไม่ได้แล้วว่า พี่ปิ๊กคุณโทมัสบอกว่าจริงๆเนี่ยคนที่เป็นเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จแบบมากๆนะฮะแบบต่อสู้มาอะไรเงี้ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะแต่มันเป็นค่าทางสถิติที่แย่พูดง่ายๆคือว่า ไม่ว่าคุณจะเอาเรื่องราวของใครขึ้นมาก็ตามสักคนหนึ่งแล้วมันเป็นหนึ่ง single case เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีฮะสำหรับการเล่าต่อ แต่ว่าพอมาดูในเชิงสถิติเนี่ย มันจะไม่ดี มันจะเป็นตัวแทนที่ไม่ดีแล้วกัน เพราะว่าโอกาสเกิดมันน้อยมากจริงนะฮะ เวลาเราได้ยิน ประโยคของน้องที่ว่า ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีเพราะว่าไม่พยายามหรือเปล่านะฮะถึงไม่มีเงินนะแต่ถ้าขยันก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน มันจะมีเรื่องราวที่ ถูกเล่าว่าโอ้คนนี้เนี่ยมาจากไม่มีอะไรเลยแบบนี้นะฮะ หลายคนพอเจอไอ้ประโยคแบบนี้เข้าไปเนี่ยก็อดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเรายังพยายามไม่มากพอหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยแค่ความพยายามความขยันความตั้งใจดีเนี่ยจะขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จได้จริงหรือเปล่านะครับ มันมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งจริงๆผมคิดว่าหลายคนก็คงจะเคยดูคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะที่เป็นคลิปที่ พูดถึงว่าเกิดมาบ้านรวยก็ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะ discuss เรื่องนั้นตอนปลายๆนะแต่ว่าอยากจะคุยเรื่องคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปที่ออกมานานละนะครับ เป็นเรื่องราวที่ เล่าเรื่องของการแข่งเพื่อ แย่งชิงรางวัลนะฮะ100 เหรียญนะครับของนักเรียน high school นะครับ อธิบายเรื่องนี้ได้ดีนะฮะคือตอนแรกเนี่ยการแข่งขันเนี่ยก็ทุกคนเริ่มที่จุดสตาร์ทเดียวกันนะครับแล้วก็คุณครูบอกกติกาพิเศษบอกว่าใครมีสิ่งเหล่านี้ขอให้ก้าวออกมาข้างหน้านะครับใครที่ยังพ่อแม่อยู่ด้วยกันก้าวมา2ก้าวใครที่ไม่ต้องทำงานพิเศษเพื่อหาเงินก้าวออกมาอีก2ก้าวนะครับใครที่ไม่ต้องคิดว่าเย็นนี้จะมีอะไรกินไหมก้าวออกมา2ก้าวนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขเต็มไปหมดเลยนะฮะที่ให้เด็กก้าวมา บ้างนู่นนี่บางคนเนี่ยก้าวไปก้าวมาเนี่ยจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วนะฮะ ยังไม่ทันเริ่มวิ่งเลยนะฮะเด็กบางคนเนี่ยมาได้ครึ่งทางบางคนเนี่ยยังอยู่ที่เดิมนะครับจากนั้นครูก็ ปล่อย ให้บอกว่าสตาร์ทเริ่มวิ่งได้นี่คือ ภาพสะท้อนต้นทุนชีวิตของคนทั่วๆไปมันเป็นแบบนี้จริงๆแน่นอน คำถามว่ามันจะมีสักหนึ่งคนที่เริ่มที่จุดสตาร์ทท้ายสุดแล้วขึ้นมาถึงเส้นชัย ได้เป็นอันดับต้นๆมีไหมเนี่ยก็อาจจะมีแต่อย่างที่บอกฮะ นานๆมีทีแต่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้แน่นอนเพราะว่า มันผิดกับ เงื่อนไข ที่ถูกกำหนดตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นะฮะ ต้นทุนชีวิตมาจากไหน นะฮะต้นทุนชีวิตมาจากไหน ต้นทุนชีวิตเนี่ยมาจากสิ่งที่เราเรียกว่า socio economic status นะครับหรือว่า SES ซึ่งหมายถึงสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมอันนี้มาโดยหลักวิชาการเขาจะแบ่งไว้4ด้านด้วยกันนะครับอันที่1นะฮะคือระดับการศึกษา นะฮะ อันที่2คืออาชีพนะฮะอันที่3คือระดับรายได้และอันที่4คือความมั่งคั่งนะฮะ อันเนี้ยเป็นตัวกำหนดรูปแบบชีวิตของคนคนนั้นรวมไปถึงการเลี้ยงลูกของพวกเขาแบบส่งจากรุ่นสู่รุ่นด้วย ไอตัวที่มีความที่ความเหลื่อมล้ำเมืองไทยที่เยอะๆเนี่ยเรามักจะพูดถึงความเหลื่อมล้ำเรื่องความมั่งคั่งซึ่งอันนี้เป็นอันที่ส่งต่อผ่านเจเนอเรชันได้เยอะถ้าเราพูดแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ถ้าเราพูดถึงเรื่อง social economic status เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีหลากหลายมากกว่านั้นนะจริงๆ ผมว่าประเทศที่เกิดนี่เกี่ยวมากนะฮะ หรือ ในประเทศที่เกิดเมืองที่เกิดก็เกี่ยวแล้วก็รหัสไปรษณีย์ก็ยังเกี่ยวเลยพูดจริงนะฮะคือโอกาสมันจะแตกต่างกันไปตามพื้นที่เราลองนึกถึงดูว่า ถ้าสมมติว่า มาร์คซักเกอร์เบิร์กไม่ได้เกิดที่อเมริกาแต่ว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กไปเกิดที่ อเมริกาใต้ก็ได้ไม่ต้องไกลนะฮะเขาจะมีโอกาสสร้าง Facebook ขึ้นมาไหมเนี่ยผมว่ายากกว่าเยอะนะยากกว่าเยอะเพราะเนี่ยเราเห็นว่าทุกอย่าง มีผลหมดนะครับ ทีนี้สถานะทางเศรษฐกิจและสังคมที่เราพูดไปเมื่อกี้นะฮะมันส่งผลต่อความสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะฮะจากสหรัฐในปี 2013 นะฮะ ค้นพบว่าเด็กที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยนะครับร่ำรวยเนี่ยคือมีรายได้สัก100,000 เหรียญต่อปีนะฮะซึ่งก็จริงๆก็ กลางๆแล้วปกติเนี่ยคนที่เรียนจบปริญญาโทที่อเมริกาในสมัย 20 ปีแล้วเนี่ยนะ ก็จะรายได้ประมาณนี้แหละ 100,000 เหรียญต่อปีนะครับ พบว่าเด็กที่มาจากครอบครัวที่ฐานะดีหน่อยก็คือรายได้มากกว่าหรือเท่ากับ 100,000 เหรียญต่อปีเนี่ยนะฮะมีโอกาสเรียนจบได้มากกว่า 8 เท่าของเด็กที่มาจากครอบครัวที่รายได้ต่ำกว่าประมาณสัก 30,000 เหรียญต่อปี นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมีข้อมูลจาก National Student Clearing Housing ในปี 2020 ที่เผยว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้อัตราการเลือกเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย ในประเทศสหรัฐเนี่ยนะฮะ ลดลงถึง 21.7% เหตุผลเพราะว่าเขาแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเรื่องนี้ไม่มีปัญหานะฮะ พอ รายได้หรือว่า เงินของครอบครัวมันส่งผลต่อเรื่อง education ปุ๊บเนี่ยนะฮะเอาล่ะคราวนี้ลำบากแล้วเพราะว่าโอกาสทางการศึกษาเนี่ยมันส่งผลกับเรื่องงานด้วยแน่นอนนะฮะ นอกจากโอกาสในการเรียนจบแล้วเนี่ยสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมยังส่งผลต่อทักษะทั้งทางปัญญาและพฤติกรรมด้วย นะครับทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะในความเป็นจริงเนี่ยถ้าหากว่าเราอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจเนี่ยนอกจากความรู้เฉพาะทางในธุรกิจแล้วเนี่ยเรายังต้องอาศัยสิ่งที่เขาเรียกว่าทักษะทางปัญญาหรือว่า cognitive skill นะเช่นการคิดการอ่านทักษะการใช้เหตุผลนะครับและทักษะด้านพฤติกรรมหรือที่เรียกว่า non cognitive skill เช่นทักษะการเข้าสังคมการทำงานร่วมกับผู้อื่นความมุ่งมั่นการมองโลกในแง่บวกนะครับ ซึ่งสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมก็ส่งผลให้ระดับทักษะเหล่านี้เนี่ยแตกต่างกันออกไปตั้งแต่เด็กเข้าอนุบาลแล้วยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนที่ มีฐานะดีเนี่ยนะครับ อาจจะมีผู้ปกครองหนึ่งคนที่ ไม่จำเป็นต้องทำงาน สามารถดูแลบุตรหลานได้เต็มเวลานะครับซึ่งก็คืองานที่ใหญ่มากอันหนึ่งพอดูแลบุตรหลานได้เต็มเวลาแน่นอนก็มีโอกาสอบรมสั่งสอนมากกว่านะครับสามารถถ่ายทอดทักษะต่างๆเหล่านี้ได้มากกว่านะครับโรงเรียนที่เลือกเรียนนะฮะ ก็แตกต่างกันมากเนาะคือระดับของ มาตรฐานของการสอนในโรงเรียนในเอาประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องเอาที่ไหนไกลหรอกนะโดยไม่ต้องทำวิจัยเนี่ยเราก็พอจะทราบว่ามันต่างกันเยอะมาก นะฮะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยมันส่งผลตั้งแต่เกิดเลยแหละจริงๆตั้งแต่ก่อนเกิดด้วยซ้ำนะครับคนที่ ครอบครัวมีฐานะดีหน่อยเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะเลือกอาหารดีๆ ให้คุณแม่กินตอนตั้งท้องได้ นะฮะ แล้วมันส่งผลยังไงก็คือมันก็จะทำให้สมองมีโอกาสที่จะดีกว่านะครับ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ ซึ่ง มันก็เป็นความได้เปรียบตั้งแต่ก่อนเกิดเลยนะฮะ การดูแลการเลี้ยงดูต่างๆนานาก็ไม่ใช่ว่าครอบครัวคนรวยจะเลี้ยงดูลูกดีไปซะทั้งหมดนะก็ไม่ใช่อย่างนั้นเหมือนไปแต่ว่าเราพูดถึงในเชิงสถิติโอกาสนะฮะโอกาสความเป็นไปได้นะฮะ กลับไปดูที่ สหรัฐนิดหนึ่งนะฮะเด็กอนุบาลในสหรัฐเนี่ยในปี 2010 ถึง 2011 เนี่ยนะฮะนักวิจัยเขาพบว่าเด็กเล็กที่มีพ่อแม่อยู่ในสถานะทางสังคมสูง จะมีระดับทักษะทางปัญญาและพฤติกรรมในระดับที่สูงกว่านะครับเด็กที่ครอบครัวมีสถานะทางสังคมต่ำและความแตกต่างตั้งแต่เริ่มต้นเข้าเรียนนี้มันแน่นอนส่งผลต่อการศึกษาในระดับต่อไปอีกด้วยนะครับ อีกหนึ่งวิจัยงานวิจัยในปี 2021 นะฮะอันนี้ไปศึกษาที่เยอรมนีนะครับที่เยอรมนีเนี่ย เขาไปดูเด็กประถมนะฮะ เขาพบว่าแม้นักเรียนจากครอบครัวที่ร่ำรวยจะมีระดับทักษะทางปัญญาที่ ต่ำแต่กลับเข้าใจเนื้อหาที่เรียนได้สูงสุดเมื่อเปรียบเทียบกับนักเรียนที่มีระดับทักษะทางปัญญาที่สูง นะฮะหรือมีครอบครัว อยู่ในสถานะเศรษฐกิจและสังคมต่ำพูดง่ายๆคือว่าแม้ว่า เด็กที่รวยอาจจะไม่ค่อยฉลาดมากเนี่ยแต่ก็เข้าใจเนื้อหาได้ สูงกว่าคนที่อาจจะฉลาดกว่าแต่ว่า ไม่รวยเนี่ยนะฮะ นี่จึงทำให้รู้ว่าความพยายามกับความสามารถยังอาจจะไม่เพียงพอที่จะเอาชนะผู้ที่มีทุนทรัพย์ในการเข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมคำถามคือทำไมถึงเข้าใจเนื้อหาได้ดีกว่าเพราะว่ามันมีตัวช่วยเยอะ ส่วนประเทศไทยก็มี ผลสำรวจที่น่าสนใจนะฮะในปี 2021 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับศูนย์คุณธรรมนะฮะได้สำรวจสถานการณ์ต้นทุนชีวิตหรือว่า life asset เขาใช้คำนี้ life asset นะฮะของเด็กและเยาวชนไทยในช่วงอายุ 12-18 ปีนะครับจำนวนประมาณสัก10,000 คนจาก 6 ภูมิภาคซึ่งต้นทุนชีวิตในที่นี้เนี่ยนะครับหมายถึงทักษะการรู้คิดนะมีการและมีจิตสำนึกต่อต้นทุนเองนะครับและสภาพแวดล้อม ต่างๆที่เด็กอาศัยอยู่อะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะผลการสำรวจพบว่าต้นทุนชีวิตของเด็กไทยลดลง มากจนอยู่ในระดับที่ไม่ผ่านเกณฑ์และพลังครอบครัวซึ่งเป็น พื้นฐานสำคัญในการสร้างต้นทุนชีวิตให้กับเด็กก็น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากมีแนวโน้มลดลงทุกปีจากเดิมเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยพลังครอบครัวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีตอนนี้ลดลงนะครับ ในขณะที่อัตราการเข้าถึงการศึกษาของไทยก็ลดลงเช่นกันนะฮะเราเคยคุยประเด็นนี้ไปแล้วว่ามีเด็กที่หลุดออกจากระบบการศึกษาเยอะมากนะครับในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ข้อมูลจากสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับในปี 2020 เผยว่าการเรียนต่อในระดับมัธยมปลายมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยโดยประมาณสัก 7,600 บาทนะฮะทำให้เด็กไทยประมาณ 60% ของประชากรได้เรียนต่อมัธยมปลายนะครับแล้วก็เด็กได้เรียนในมหาวิทยาลัยเนี่ยแค่ 28% เท่านั้นเอง หนึ่งในเหตุผลหลักๆคือเรื่องค่าใช้จ่ายนี่แหละนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนักศึกษาจากครอบครัวที่มีสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมต่ำก็มีแนวโน้มที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลและเนื้อหาการเรียนในมหาวิทยาลัยน้อยลงนะครับรวมถึงโอกาสเลือกคณะที่ตัวเองฝันไว้ได้น้อยลงด้วยนะเช่นยกตัวอย่างเช่นคณะแพทยศาสตร์เนี่ยก็มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับส่วนการทำงานเนี่ยผู้ที่มีพื้นเพ มาจากครอบครัวที่มีสถานะทางสังคมสูงมีแนวโน้มจะประสบความสำเร็จในอาชีพมากกว่า และเตรียมพร้อมเข้าสู่โลกการทำงานได้ดีกว่านะฮะเพราะพวกเขาสามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลที่ปรึกษาด้านการทำงานหรือสามารถ ทำโปรไฟล์ตามที่บริษัทต้องการได้มากกว่านั่นเองนะครับหลายท่านฟังไปเสร็จก็จะแบบเฮ้ยแต่มันไม่นี่มันมีแบบเด็กที่แบบ มาจากครอบครัวยากจนมากแล้วก็ทำบริษัทสตาร์ทอัพ หมื่นล้านแสนล้านได้เต็มไปหมดเลย ก็มีจริงฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูโอกาสอะโอกาสที่เด็กที่มาจากครอบครัวที่ร่ำรวยแล้วจะทำสตาร์ทอัพหมื่นล้านแสนล้านได้มีมากกว่า แต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เก่งนะครับอันนี้ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนเพราะว่าไม่ใช่ลูกเศรษฐีทุกคนจะทำได้นะฮะลูกเศรษฐีทำธุรกิจแล้ว ไม่ประสบความสำเร็จก็เยอะนะฮะ ทำแล้วธุรกิจที่ตัวเองมีอยู่บ้านมีอยู่อาจจะเจ๊งหนักกว่าเดิมก็มีเยอะนะฮะเป็นคนทำเจ๊งก็มีเยอะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะทำสำเร็จได้ แต่ถ้าเราพูดถึงโอกาสนะฮะเราพูดถึงโอกาส ทีนี้ มันก็ต้องพูดถึงการแก้ปัญหาด้วย นะฮะมันการเข้าถึงโอกาสมันพูดถึงการแก้ปัญหาด้วยหากเรามองให้ลึกไปแล้วเนี่ยปัญหาพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเด็กเองไม่ได้เกิดขึ้นจากครอบครัวขาดความพยายามในการใช้ชีวิตหรือว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจากอะไรเป็นอะไรแต่ว่ามันเกิดขึ้นจากหลายๆเรื่องรวมกันนะฮะแต่ว่าถ้า จะเอาประเด็นหลักเนี่ยมันคือการเข้าถึงโอกาสทั้งเรื่องของการศึกษาทั้งเรื่องของการหารายได้ต่างๆนานาพวกนี้และเสถียรภาพทางการเงิน อันเนี้ยไม่มีใครแก้ได้นอกจากรัฐ นะเพราะว่านี่จริงๆต้องบอกว่าเป็นหน้าที่รัฐเลยเนี่ยนะฮะ Boston Consulting Group นะครับก็ เคยแนะวิธีนะฮะออกมาเขาทำรายงานออกมาเมื่อปีที่แล้วนะฮะ Boston Consulting Group หรือว่า BCG เนี่ยเป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกคู่อยู่กับ McKinsey เนี่ยนะฮะ ก็ได้แนะนำที่จะช่วยภาครัฐ ลดความไม่เท่าเทียมผ่าน3องค์ประกอบนะฮะ อันที่1เนี่ยคือเรื่องของการเพิ่มการศึกษาและการฝึกอบรมนะครับภาครัฐเนี่ยควรส่งเสริมให้ประชาชนทุกคนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพไม่ใช่แค่เด็กเล็กเท่านั้นนะฮะและก็ไม่ใช่แค่นักเรียนด้วยนะครับรวมไปถึงผู้ปกครอง หรือคนทำงานนะฮะต้องเข้าถึงการศึกษาที่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้นะครับภาครัฐในส่วนนี้นะฮะควรร่วมมือกับภาคเอกชนด้วยนะครับในการออกแบบโปรแกรมการเรียนเพื่อทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่า ภาคเอกชนเขาจะรู้ความต้องการค่อนข้างเยอะว่าเอ้ยเขาอยากจะได้คนทักษะแบบไหนนะฮะ การให้ความสำคัญกับการศึกษานี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มงบประมาณให้โรงเรียนขอเน้นนะฮะแต่เป็นการ คิดโครงสร้างวิธีการเรียนใหม่ support ด้านการเงินให้ผู้ปกครองเพื่อให้เด็กๆสามารถโฟกัส การเรียนได้เต็มที่นะครับไม่ต้องลาออกมาช่วยพ่อแม่เพื่อหาเงินประทังชีพนะคือถ้าเกิดว่า พ่อแม่เนี่ยยังต้องการลูกเพื่อออกมาทำงานเนี่ยโหนี่มันเริ่มต้นก็แย่แล้วนะฮะ ประเทศหนึ่งที่น่าไปศึกษาคือสิงคโปร์ สิงคโปร์เป็นประเทศที่เขามีเรื่องของการ เรียนทั้งผู้เด็กทั้งผู้ใหญ่เนี่ยที่น่าสนใจนะครับ สิงคโปร์จะไม่ใช่ประเทศที่ติดอันดับโรงเรียนดีที่สุดในโลกแต่ว่าผมคิดว่าถ้าพูดถึงทั้งหมด พูดถึงตัวการ reskill ผู้ใหญ่ด้วยเนี่ยผมว่าสิงคโปร์เป็นอันที่น่าสนใจนะครับอันที่สองคือการพัฒนา สาธารณสุขที่เข้าถึงง่ายนะฮะการจำกัดการเข้าถึงสาธารณสุขทั้งด้านกายและจิตใจนะฮะล้วนส่งผลกระทบเลวร้ายต่อการศึกษาและอาชีพนะฮะเช่นเด็กอาจจะต้องเลิกเรียนกลางคันนะพ่อแม่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อเอามาจ่ายค่ารักษาหากคนในบ้านล้มป่วยเราจึงควรมีระบบสาธารณสุขที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้มีราคาถูกหรือรักษาฟรีไปพร้อมๆกันกับการได้รับการบริการที่สะดวกสบายนะครับเพราะจากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยมันส่งผลให้เสียโอกาสในการทำงานด้วยนะครับอันนี้เรื่องสาธารณสุขประเทศไทยก็ถือว่าโอเคนะฮะถือว่าโอเคถ้าพูดในเรื่องของการเข้าถึงโอเคแหละมันยังไม่ได้ดีไปทั้งหมดหรอกแต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ อันที่3คือเรื่องของการกระตุ้นอัตราการจ้างงานนะครับภาครัฐต้องเร่งออกกฎหมายมาตรการหรือกระบวนการต่างๆเพื่อเร่งการสร้างการจ้างงานนะครับ แล้วก็เพิ่มการจ้างงานที่หลากหลายอย่าง inclusive employment นะฮะเช่นมอบเงินเพิ่มเติมสำหรับการจ้างงานผู้พิการลดกำแพงการเริ่มธุรกิจนะฮะอันนี้เป็นประเด็นที่เราต้องทำเยอะเลยเพราะว่าประเทศเราเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมีการผูกขาดอยู่มากๆในหลายธุรกิจซึ่งอันนี้ไม่ดี นะฮะอันนี้ไม่ดีมันเป็นการกระจุก ความมั่งคั่งไปอยู่ที่ คนหรือกลุ่มทุนเพียงไม่กี่กลุ่มเท่านั้นนะฮะ ต้องมีแหล่งเงินทุนและมีตัวช่วยหรือว่าแฮนดิแคปให้กับ SME มากขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย SME ยังไงก็สู้ไม่ได้นะถ้าเกิดว่าจะไปสู้กันแบบมีการสู้กันในเกมที่มีการผูกขาดสู้ยากนะฮะนี่ก็เห็นว่าหลายประเทศเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเยอรมนีเนี่ยเขาก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ นอกจากภาครัฐจะต้องให้ความสนใจแรงงานที่มีทักษะสูงและแรงงานที่มีทักษะต่ำแล้วเนี่ยภาครัฐต้องออกนโยบายช่วยเหลือแรงงานที่อพยพเข้ามาด้วยนะฮะ รวมถึงส่งเสริมแรงงานหญิงที่ต้องทำงานทั้งที่บ้านและงานที่ทำงานนะฮะให้พวกเขามีสวัสดิการและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ในประเทศหลายประเทศนะฮะผู้หญิงทำงานหนักมากเพราะว่ามีงานแฝงเยอะนะฮะ อ่ะ ประเทศอะไรคือประเทศที่ความเหลื่อมล้ำลดน้อยที่สุดในโลกนะครับคำตอบคือฟินแลนด์นะฮะฟินแลนด์ ดัชนีความเหลื่อมล้ำน้อยที่สุดในโลกมาจาก SDG Index ในปี 2021 นะครับฟินแลนด์เนี่ยเรารู้แล้วว่าเป็นประเทศรัฐสวัสดิการนะฮะภาครัฐสนับสนุนทุกคนเข้าถึงบริการทุกด้านไม่มีการแบ่งแยกว่าผู้รับบริการจะรวยหรือจนนะครับรวมถึงการเพิ่มความเป็นอยู่ที่ดีให้กับประชาชนด้วยนโยบายเรียนฟรี 100% นะฮะจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็กเพื่อลดภาระของผู้ปกครองนะครับสร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมและปลอดภัยต่อการใช้ชีวิตนะฮะใครเคยไปฟินแลนด์เนี่ยน่าจะรู้ว่าฟินแลนด์เป็นประเทศที่ดูปลอดภัยมากมันจะเงียบหน่อยก็เหอะนะฮะแต่ว่ามันดูปลอดภัยมากๆเลยนะครับคือแบบว่าคุณสามารถเดินบนถนนโดยที่ไม่ต้องกลัวจะมีใครมาแบบทำร้ายหรือมาจี้คุณเนี่ยนะฮะ จะเห็นได้ว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องถูกออกแบบมาในเชิงนโยบายมากๆนะครับการลดความเหลื่อมล้ำเป็นเรื่องที่ยากสุดๆเลยเพราะว่า เราพูดกันมาหลายสิบปีแล้วนะฮะแต่ช่วงโควิดเนี่ยความเหลื่อมล้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะต้องถูกแก้ด้วยนโยบายคือภาคเอกชนเนี่ยสนับสนุนได้อยู่แล้วแต่ว่าทำได้น้อยเทียบกับ regulator นะฮะต้องเริ่มที่ regulator ก่อนนะฮะแล้วภาคเอกชนก็จะสนับสนุนได้ กล่าวโดยสรุปนะฮะว่าจริงๆเนี่ยปัจจัยที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับความพยายามเพียงอย่างเดียวแน่นอนนะฮะบุคคลที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยหรือว่ายากจนเนี่ย ที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยเนี่ยนะครับเช่นขยายธุรกิจของที่บ้านไปได้ใหญ่โตหรือว่าสร้างธุรกิจขึ้นมาใหม่ใหญ่โตต่างๆนานาพวกนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่ ต้องพยายามทั้งสิ้นนะคือทำงานอ้อแอะ ไม่สำเร็จหรอกนะฮะยากมาก หรือสำเร็จก็ไม่ใช่ของจริงเพราะว่าของพวกนี้มันต้องบิวขึ้นมาแต่ ความพยายามเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่พออย่างที่บอกบางคนทำได้นะฮะ1 ในล้านนะที่มาจากครอบครัวที่ยากจน1 ใน 10 ล้านด้วยซ้ำมั้ง แล้วก็ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้นะมีแต่อย่างที่บอกมันเป็น แรงบันดาลใจที่ดีแต่เป็นตัวเลขทางสถิติที่อาจจะไม่ได้สะท้อนความเป็นจริงสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นความพยายามเพียงอย่างเดียวอาจจะไม่พอมันต้องรวมไปถึงสถานะของครอบครัวสภาพทางเศรษฐกิจสังคมและอื่นๆการสนับสนุนจากภาครัฐยังเกี่ยวเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าวันนี้เรารู้สึกว่าเรายังไม่ประสบความสำเร็จก็อย่าโทษตัวเองว่ายังพยายามไม่พอแต่ไม่ได้หมายความให้ขี้เกียจนะ ฮะ แต่ว่าเราอาจจะต้องมามองมุมอื่นนอกจากเพียงตัวเราเองอย่างเดียวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยหากว่าเป็นผู้ ที่มีสถานะทางเศรษฐกิจและสังคมสูงอยู่แล้วเนี่ยนะฮะ เรา เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่านะฮะแต่ความสำเร็จอันนั้นอาจจะไม่มีความหมายถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะ กระตุ้นนะครับ ให้ทุกคนมาใส่ใจเรื่องของ ความไม่เท่าเทียมกันได้นะฮะ เพราะว่า ไปคนเดียวมันก็เท่านั้นนะฮะในที่สุดแล้ววันก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสสัมภาษณ์ CEO ของ Unilever นะฮะ ผมชอบประโยคนึงนะฮะคุณร็อบเขาพูดบอกว่า How can you have a healthy business in a sick world นะเขาพูดในแง่ของเรื่องของ sustainability พวกสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้นะฮะแต่ผมคิดว่ามัน apply กับเรื่องนี้เหมือนกันว่า เราจะมีธุรกิจที่ยั่งยืนเติบโตแข็งแรง ประสบความสำเร็จได้อย่างไร ถ้าเกิดว่าโลกมันป่วยนะฮะโลกในที่นี้ก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราหนึ่งในนั้นคือความเหลื่อมล้ำเนาะ นะฮะเป็นโจทย์ที่ใหญ่มาก ก็ฝากไว้นะครับ ใครที่มีโอกาสที่สามารถที่จะช่วยกันเรียกร้องได้ไม่ว่าจะในประเด็นไหนก็ตามเนี่ยผมคิดว่าเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับ เราพบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน